กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วยจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย ร่วมกับนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ และจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ กรมทหารพรานที่ สี่สิบหก ร่วมบริจาคโลหิตน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมทั้งได้มอบน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทย ให้กับคณะพยาบาลและผู้ร่วมบริจาคโลหิตอีกด้วย ทั้งนี้สามารถบริจาคโลหิตได้จำนวน ห้าสิบ คน ปริมาณโลหิตจำนวน สองหมื่นสองพันห้าร้อย มิลลิลิตร ณ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ และโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ ตำบลบางนาค อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส